วันนี้เราจะมาทำบราวนี่นะคะ เป็นสูตรง่ายๆค่ะจากแป้งสำเร็จรูปนะคะ เป็นบราวนี่มิกซ์นะคะของ UFM นะคะ ตัวนี้ก็จะรสชาติอร่อยนะคะ ปกติบราวนี่ก็ทำง่ายอยู่แล้วในจัดอยู่ในประเภทคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้บาร์นะคะ ใช้มือจับรับประทานได้เลยนะคะ ไม่ใช่เป็นพวกเค้กนะคะ ถ้าเค้กก็จะใช้ โดยหลักแล้วก็จะใช้ช้อนตักรับประทานอย่างนี้นะคะ อันนี้บราวนี่มิกซ์ตัวนี้นะคะ เราจะทำในรูปของบราวนี่คัพเค้กจะใช้พิมพ์คัพเค้กเบอร์ 3219 นะคะ ใครมีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ใช้ได้หมดนะคะ ตัวนี้ จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ไม่มี glaze โรยราดหน้าหรือเป็นซอสราดหน้านะคะ จะไม่มีถั่วมีอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ชอบโดยส่วนตัวไม่ชอบทานถั่วนะคะ ก็จะเป็นบราวนี่เนื้อบราวนี่ล้วนๆเลย นะคะ เราก็จะมาลงมือทำเริ่มผสมกันเลยนะคะ เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปเลยนะคะ คุณสมบัติของผงโกโก้นะคะ จะละลายได้ดีในไขมันนะคะ เราก็จะใส่ เนยละลายที่ผสมกับน้ำมันรำข้าวไว้ลงไปเลยนะคะ ก็จะได้ละลายผงโกโก้ให้หมดนะคะ ใช้ตะกร้ออันใหญ่นิดนึงนะคะ ตะกร้อมือใหญ่นิดนึง แป๊บเดียวเดี๋ยวผงโกโก้ก็ละลายแล้วนะคะ จะละลายได้ดีในไขมันเลย ก็จะเป็นเทคนิคของเรานะคะ ไม่ว่าจะทำ โกโก้หรือช็อกโกแลตชนิดใดนะคะ เราก็ควรละลายกับไขมันไว้ก่อน นะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ ก็เวลาผสมไข่ กับ ผงโกโก้แล้วก็มีไขมันนะคะ มันจะมีความหนืดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นหนืดของลักษณะว่าผงโกโก้ไข่พวกนี้นะคะ รวมตัวกัน นะคะ เราคนแค่นี้นะคะ ให้ไข่ละลายให้หมด นะกับพวกนี้ เดี๋ยวเราก็จะเติมนมสดนะคะ หรือน้ำสะอาดลงไปนะคะ เดี๋ยวจะใส่ สูตรทั้งหมดที่ใต้คลิปนะคะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ คะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะทยอยใส่แป้งนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ ง่ายเสร็จแล้วก็อร่อย ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วเอาออกมารับประทานได้ทันทีนะคะ ใครชอบร้อนก็ไปอุ่นเว็บนิดนึงนะคะ สัก ครึ่งนาทีอย่างเงี้ยค่ะ 30 วิ ก็จะได้บราวนี่ร้อนๆทานกับไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราทยอยใส่แป้งลงเลยนะคะ ใส่ไป ก็จะหนืดมากๆเลยนะคะเวลาใส่แป้งไปแล้วทยอยใส่ลงไปนะคะ ต้องใช้ แรงคนนิดนึงนะคะ เราจะวอร์มเตาอบนะคะ ไว้ที่180องศานะคะ จะใช้เวลาอบสักประมาณ25นาทีนะคะ นะคะอันนี้เราผสมจนเสร็จเรียบร้อยหมดทั้ง1กิโลแล้วนะคะหมดทั้งถุงแล้ว นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปคนนานนะคะให้ เราดูว่าฝุ่นแป้งมันหมดก็จบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่พิมพ์แล้วก็ เป็นอะไรบ้าง ค่ะเราก็ตักใส่พิมพ์นะคะแล้วก็วางบนถาดเดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ เราอบบราวนี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะอบออกมาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะบราวนี่คัพของเรานะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ